เฮ้ยอันนั้นเขาเป็นแฟนคลับกันเดี๋ยวไปว่า จะไปเห็นไหมอ่ะ เห็นแค่รูจมูก ฮะ
ต้องไปเลยปะ
ขอดูกันเดี๋ยวแกดูแล้วก็ทิ้งไม่ได้สองชั่วโมงแล้วฉันจะไม่เห็นเลย ใช่ ไม่อยากแซว เฮ้ยเห็นแล้ว ชมพู่
โอ้ยโอ้ยพี่มาตามหนูได้ไงเนี่ย ป้าค่ะหนูจะพา ติ่งอยู่นี่นี่เอง
ไม่ถ่ายมันเยอะ
เจมส์ค่ะ thank you
โอ้ยดูหน้าตัวเองตกใจแล้วเนี่ย
พี่เอไม่ถ่ายรูปคู่อ่ะ
ต่อหาเลยเขาเขาเดินไปแล้ว
ไม่เห็นออกเลยอ่ะ ถ่ายไง บอก Kacha ให้ต่อแถวเลย หรือว่า
ออกไป Kacha ต่อแถวให้ถ่ายรูปคู่กับชา ต่อฝั่งไหนอ่ะ พี่ Kacha
คือไม่ได้ถ่าย Kacha มันสาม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 ปี
สามล้านปี
ใครอะไม่รู้อะ ใครอยู่ข้างในบ้าง
อุ้ย ใบนี้เขียนเลี่ยนด้วย
เฟรมไหมยัง
ไอเฟิร์นไปไหนวะไอเฟิร์นไปไหนวะเฟิร์นเฟิร์น อยู่ไหนอะ ไม่มีอะไรแค่เรียก ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึงเธอ
มันใกล้ไงมันก็ได้เห็นแค่นี้
โทษนะคะ
ไม่น่ารักอ่ะ
อะไร
ถอยออกไปเลยรถลูกถอยออกไปเลยรถ
กระเป๋ากระเป๋าเธอเดี๋ยวกูบัง
ถอยออกไปเลยครับลูก
กลับยังอ่ะ อ๋อยัง
เขาแอบดูเองเราทุกวันเลยนะ
ค่ะ ค่ะ พอแล้วขี้เกียจทำแล้ว มิวส่งไปยังอ่ะ
เดี๋ยวให้รีบโอนไปละ
ตาจ๋าเดี๋ยวเขาก็เอื้อมมาพี่ป้าใหญ่เอื้อมมาก
อาชาครับ
เอาเอาภาพดีๆมาเล่นไม่ได้ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
โอ้ยตายหาไม่ได้เลยครับ คชา
แล้วมันก็ผ่านจุดจุดเราไปเรียบร้อยแล้ว
อีกคนแล้ววันนี้ซื้อครูอีกเล่มนึงขอเพลงคชาภาษาอังกฤษอ่ะ
มีพี่มันถ่ายไม่ได้ภาษาอังกฤษมากหลบไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แขนพี่ยาววันวันวัน ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
อันนี้สำคัญค่ะ มีใครทำฝากล้องหายไหมคะเขาถามค่ะ
คชา
ศิลปินหาย
อ้าวตายแล้วถือกลับ
เห็นหน้าเห็นแต่หน้าเจนกอ่ะ เห็นแต่หน้า
ไม่เอาเจนกไม่เอา
มันก็หันมันก็หัน เห็นเต็มๆเลย
ศิลปินทำเป็น
ขอบคุณครับ
ให้ถ่ายรูป
มันมีโนทิเด้งอย่างเดียว
เอามันออกไปเลยเราจะออกเอามันออกไปไกลๆออกแล้วนะ
ขอออกก่อนนะคะเดียวขอโทษค่ะ รูปเดียวปะ
สี่ช็อต
ค่ะเดี๋ยวว่างเมื่อไหร่ค่อยส่งก็ได้ค่ะ
หายแล้ว
ไม่ถึงว่ะ เราไม่สนใจเลยอ่ะ ลูกที่แถวไปยังถึงแล้ว จะถึงไหมเนี่ย นี่คือแบบว่าเรา ตัวยาวจนแบบว่าแทบจะข้ามเลยนะ พี่หนิงจะถึงเปล่า เราสองคนนะ น้องยังไม่สนเลย
ปอปอ ฝั่งนี้ก่อนนะ
แย่กันเองแล้ว
โอ้ย
มีงาน
ไปนะ
การน้ำยังไม่มี
ไม่ได้เขียน
จิ้มหน่อยค่ะ
จิ้มแล้วอย่าซ้ำนะคนอื่นไม่ได้
ที่มีคนอื่นคะ อันนี้ให้พี่กันมา เหลือกอะไรเรายังไม่จิ้มไม่ซ้ำ ก็ไม่จิ้มไม่ซ้ำเนี่ย
คนหล่อเหรอ ภาษาถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ต้องให้ต้องเปลี่ยนมุมหรือเปล่า เปลี่ยนมุม
ภาษา
ตายละ เขินเหมือนกันนะ ไปที่ไหนกัน แก แกแก พี่พี่ยาว พี่ยาวมันมันบอกว่ามันไม่ยอมมันไม่ถ่ายบอกว่าซ้ำแล้ว ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากนะคะ
ของกู unlimit
โอ้ยปากร้ายว่ะ
อ๋อไม่รู้ว่ะกูไม่รู้กูไม่เคยดาวน์โหลดเลย ของกูไม่เคยเกินอ่ะมึง อย่างเขียนเดิน
โอ้เจนุกยังเจนุกยังตายอยู่ เอาเลยลูกสวัสดีครับผมเอาเลยลูกแม่หลบแล้วครับ หลบแล้วครับ
ได้ช็อตเดียว
ครับ
บายบายนะ บายบายลูก จะผ่านป้าขนาดนี้ ลงไปได้ปะ ได้นะ
วนทางไหน
เพื่อนเรา
บ้านวนทางไหน
มันออกทางไหนอ่ะ
วนทางไหน
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะจับมือไอ้วัวเนี่ยอ้อยหายไปไหนเฮ้ย